ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน อาป๋า ทะเลเผาบุฟเฟ่นั่นเองนะครับ แถวกิ่งแก้วครับ ตรงนี้เขาจะเป็นเน้นไปทางทะเลนะ แล้วก็จะมีทางโซนนู้นก็จะเป็นพวกของหวานเป็นพวกอะไรอย่างเงี้ย คือเยอะมากเลย เท่าที่ผมดูในรีวิวมามันประมาณ สี่ร้อยยี่สิบเก้า นะ ต่อท่านน่าจะอย่างนั้น แล้วก็มีให้เลือกทั้งแบบ เป็นแบบตะแกรงเผา แล้วก็เป็นแบบเตาหมูกระทะได้เลย เขาฟรี อ่า ฟรีเครื่องดื่มเลยในราคานี้ แล้วก็หลายๆอย่างครับ เดี๋ยวลองมาดูกัน เดี๋ยวจะพยายามถ่ายให้ดูในส่วนอื่นๆอีกนะครับ ตามสไตล์ผมฮะ กินของหวานก่อนไปที่ไหนก็กินของหวานก่อน เฉาก๊วย ไป นี่ลูกชิด ป้าเขาให้นะ ก็อะไรดีอ่ะนี่ก็ได้เอามา สับปะรดเหรอ อืมเรียบร้อย ก็น้ำเชื่อมหน่อยนึง ใส่ไปก่อนเลย
อ้าว มันดับไปแล้วอ่ะ
อ้าวเราไม่เป็นไร มันขึ้น
อ๋อ
แล้วก็ใส่น้ำแข็ง
กด
อันนี้ก็พร้อมทาน
สำหรับโซนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับหมูกระทะนะคะ แบบมีพวกปิ้งย่าง นี่ อันนี้ก็จะเป็นหมูเนาะ หมู นะคะ คือมาที่เนี่ยสามารถทานได้ทั้งทะเลแล้วก็หมูกระทะเลยนะคะ นี่ก็จะมีของเนี่ย ตามทั่วไปนะคะ หมูเบคอน หมูสไลด์ หมูสามชั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มเด็ดของเขานะคะ น้ำจิ้มอาป๋านะคะสำหรับเด็กอ่าแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย อ่าเขาก็จะแบ่งโซนตรงนี้มาให้นั่ง เขามีปลาให้ด้วยนะ ปลากระพงเผา
ฮอนฮอนฮอน
และนี่นะคะสำหรับใครที่ไม่ชอบกินแบบย่างนะคะ มันไม่ทันใจ เขาก็มีบริการนึ่งให้ด้วยนะคะ
ไม่ไม่ เออดีกว่า
เดี๋ยวเราจะ ตัก เดี๋ยวเราจะกิน
เออ แต่มันก็มีแค่นั้นแหละ ตรงนี้อีกทีนึงก็ได้ ตรงนี้ขึ้นไปหน่อยก็ได้พี่ไม่ดีเอง
ขอบกุ้งทำไม
นี้กินอะไรครับ กินกุ้งครับ กุ้ง ครับ กินกุ้งได้ด้วยเหรอกินได้
นี่นี่นี่ราชา
กินได้ อร่อยปะ ยังไม่ได้กิน ถามไว้ก่อนเนี่ย
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร เออ อืม
แซ่บ ผลงานแต่ว่าหายไปแล้ว
หายไปแล้ว
เหลือแต่ซากของหวาน
รีวิวอาหารหน่อย
อะ
รีวิวอาหารหน่อย
รีวิวอาหาร
อร่อยมากครับ
จะวะแค่นี้เหรอ
ไม่เตรียมอะไรเลยอ่ะ
<laughs> ไม่
ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ
อ่ะพูดมาเลยอยากพูดอะไรพูดเลย
อร่อยมากครับร้านนี้โคตรดี มีทั้งกุ้ง มีทั้งข้าวผัดข้าวกินข้าวผัดหมดแล้ว อ๋อหวาน
เป็นไงถูกใจอ่ะ
มันก็อร่อยนะ แต่ว่าคือด้วยความที่ว่ากินน้อย มันไม่อิ่มเท่าไหร่ ต้องถามคนถือกล้องมากกว่าว่าอร่อยหรือเปล่า <laughs> กินเยอะ
กุ้งหมดไปเป็นโลเลย
<laughs> หนูบอกแล้วไง ถ้าสมมติเขาให้มาสี่ร้อยใช่ไหมน้ากินไปห้าร้อยอ่ะ <laughs> เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ดิ ต้องเป็นเขาให้มาห้าร้อยน้ากินไปพันหนึ่งเออ ต้องบอกแบบนี้ คุ้ม
ไปเอาอะไรมาอีกจ้า
ขนมหวานครับ ผมกินทะเลไม่ค่อยได้คนอื่นเขาก็จะมีแต่หมูไก่แล้วก็พวกอาอาหารอื่นๆพวกคอหมูย่างอะไรพวกเนี้ยหมูกรอบเนี่ยเอออร่อยอยู่อร่อยอยู่แต่ว่าที่ชอบเลยก็คือเนี่ยขนมหวานเนี่ย ที่นี่ถูกใจมาก ที่ร้านแถวบ้านไม่ค่อยมี <laughs> มันมีน้อย
อ่ะ
เขาบอกงดให้สัมภาษณ์ครูดาวอยู่แม่
ทุกคน ทุกคนพูดแทนผมไปหมดแล้วครับ แถวบ้านไม่มีอะไรแบบนี้นะ อ้าว แทนมิกซี่
<laughs> สัมภาษณ์ลูกถ่ายข้างถนนมาแล้ว
ก็ มันก็อร่อยครับ อร่อยดี ผมกับแม่วันนี้ก็กินกุ้งกัน กุ้งจานเท่าเนี่ยครับ
เยอะมากตกใจมันกินหมดกันไปได้ไง
ใช่ สี่กับห้าจานแล้วกินตอนตอนกินเสร็จนี่ไม่มีความอิ่มกันนะยังยังไปกินอย่างอื่นต่อได้นี่ วันนี้ผมกับแม่กินคุ้มมาก แล้วร้านนี่ก็ดีครับ กว้างดี
โอเค ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ